一朵迎春花，我是咪春聲。
买哦，买回信了哦。你牙姑娘啊？
你还有有牙菇哦。
งากูแรง ผู้เฒ่าผู้แก่ออกมาซื้อของกันนะคะวันนี้ วันตรุษจีนค่ะ วันไหว้ค่ะวันนี้ ตามหลักเขาจะออกมาข้างนอกอะ วางร้านวางอะไรกันเยอะแยะมากเลย เนี่ยเขาซื้อดอกไม้กันเนี่ยดูดิเนี่ย ซื้อดอกไม้กันไปประดับบ้านเนี่ย เนี่ยขายส้มอ่ะ ขายส้ม เนี่ย ของเอาไว้ตรุษจีนน่ะนะ ไม้ก๋วยจี้เอ่ยแดงๆเนี่ย ร้านขายของชำ นี่ร้านขายหมู ร้านขายหมูสด นี่ค่ะร้านขายดอกไม้ กล้วยไม้เอ่ยไม้ประดับเนี่ยดูนะเนี่ยเขาซื้อกัน คนฮ่องกง ร้านขายไก่แช่เย็นนะคะ ไก่สดเดี๋ยวนี้ไม่มีขายมีแต่ไก่แช่เย็น ขายผลไม้ เนี่ยขายน้ำตาลไว้ ช่วงตรุษจีนเนี่ย เวลามีคนมาก็เอาให้เขา ทานกัน